ตอนนี้มันก็เลยมีคำถามค่ะ มีการพูดกันอยู่เหมือนกันว่า ท้ายที่สุดมันเป็นการวัดพลังทางการเมืองเพื่อที่จะให้ทำให้ทางพรรคเพื่อไทยเนี่ยเกิดความเพลี่ยงพล้ำมาด้วยหรือเปล่านะคะ เพราะว่าพอเรียกคุยแล้วที่เกิดขึ้นในช่วงมันมีภาพที่เกิดขึ้นในช่วงสุดสัปดาห์ก่อนหน้านี้ค่ะ ปรากฏเป็นภาพแบบนี้ออกมานะคะ ก็คือเป็นภาพถ่ายที่ แรนโชชาวีกอล์ฟคลับนะคะ มีทั้งคุณอนุทินชาญวีรกูล ร่วมเฟรมอยู่ด้วยที่นั่นเป็นสนามกอล์ฟแล้วก็มีบ้านพักของคุณอนุทินอยู่ที่นั่นค่ะ แล้วก็เลยเป็นคำถามมาเหมือนกันบอกว่า โหมีคนใหญ่คนโตอยู่ที่นั่นด้วยเนี่ย มันเป็นเหตุให้ต้องเรียกเคลียร์กันหรือเปล่า แล้วก็มีคำถามกลับมาไม่น้อยเลยทีเดียวว่า เอ๊ะไปแบบนี้มีดีลอะไรที่ทำให้เกิดที่เขาใหญ่ขึ้นหรือเปล่าที่ทำให้ทางนายกรัฐมนตรีค่ะ มีการสั่งการแข็งขันให้ใช้พรบคุมกัญชาตามที่ภูมิใจไทยต้องการ ยกตัวอย่างแพทย์ชนบทเขาก็ถามมาดังๆเหมือนกันว่า ถ้าจะใช้กฎหมายควบคุมทำไมถึงไม่ทำตั้งแต่แรก ตั้งแต่ตอนตั้งรัฐบาลเลย เพราะว่าพอมาถึงตอนนี้แล้วเนี่ยมันกลายเป็นการเปิดสุญญากาศเสรีกัญชายาวนานไปอีก ทำแบบนี้เพื่อใคร อันนี้เป็นคำถามของทางแพทย์ชนบทที่เขาโพสต์ Facebook เมื่อเช้านี้นะคะ แต่ถ้าถามคุณอนุทินก็ยืนยันละค่ะว่าเรื่องทั้งหมดมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับคุณทักษิณเลยค่ะ
ไอ้พลาดอีกแล้วใช่ไหมไอ้เสนอพรบเหมือนรัฐบาลที่แล้วไม่ได้ไม่มีหัก
ก็ก็นี่ก็เป็นบัญชาท่านนายกรัฐมนตรี
ท่านถามมาเป็นผลพวงจากการที่ได้เจอคุณทักษิณที่เขาใหญ่นะครับความความราบรื่นในวันนี้ในหลายๆเรื่องในครม
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว เรื่องนี้ผมผมผม ผมไม่ได้เคยพูดคุยกับท่านนายกทักษิณเลยนะครับ แล้วก็เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ท่านนายกเศรษฐาท่านรับ รับทราบมาแล้วท่านก็ คงนำข้อมูลต่างๆมาประกอบการพิจารณาแล้ววันนี้ท่านก็ได้แจ้งให้ทางพวกผมได้รับทราบว่า ให้ไปหาทางออก โดยการออกพรบเท่านั้นเอง
แต่พอมีความเคลื่อนไหวแบบนี้ออกมาค่ะ กลุ่มเขียนอนาคตกัญชาไทยที่เขาพยายามจะประท้วงเรียกร้องให้ใช้พรบคุมกัญชา แทนการดึงกลับเข้าบัญชียาเสพติดมาแต่แรกเนี่ยเขาก็ออกมาแสดงความยินดีด้วยเหมือนกันนะคะ ก็มีการโพสต์ผ่านสื่อสังคมออนไลน์ บอกว่าหลังจากนี้แล้วหัวใจสำคัญนั่นก็คือการสร้างกฎหมายแม่บทเพื่อควบคุมการใช้กัญชาเชิงระบบในประเทศไทยและทางกลุ่มจะติดตามเรื่องนี้จนกว่าจะมีผลบังคับใช้ ขอบคุณนายกรัฐมนตรีด้วยค่ะที่เห็นแก่ข้อเท็จจริง แล้วก็ขอบคุณพรรคภูมิใจไทยที่ยืนหยัดปกป้องนโยบายกัญชาค่ะ แต่แน่นอนมีคนยินดีก็มีคนเห็นต่าง เพราะว่าทางเครือข่ายเยาวชนไม่นะกัญชาและยาเสพติด เขาก็ตั้งคำถามกลับมาเหมือนกันว่าอ้าวแล้วทำไมนายกถึงโลเลเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาไม่ฟังเสียงประชาชนที่เขาได้รับผลกระทบจากการปลดล็อกกัญชาล่ะและเรื่องของการจะออกพรบออกมาเนี่ยมันก็ต้องใช้เวลาอีก สองถึงสาม ปี ช่วงเวลานี้เป็นการปล่อยให้กัญชาเสรีให้ประชาชนเดือดร้อนต่อไปหรือเปล่า หรือเป็นการเห็นประโยชน์ทางการเมือง มากกว่าประโยชน์ของประชาชนหรือไม่ค่ะ มีข้อมูลมาเหมือนกันนะคะว่าในตอนที่เชิญคุณอนุทินกับคุณสมศักดิ์เข้าไปหารือกันเนี่ยก็เพื่อจะยุติความขัดแย้งหลังจากที่ทางภูมิใจไทยเขาก็ออกมาแสดงความไม่สบายอกไม่สบายใจกับเรื่องนี้ค่ะแล้วก่อนหน้านี้คุณอนุทินเองก็พยายามจะให้เหตุผลสำคัญว่าการกลับไปกลับมาของนโยบายเนี่ยมันจะทำให้เกิดความไม่เชื่อมั่นของนักลงทุนที่เขาลงทุนกันเป็นสิบสิบร้อยร้อยล้านเพื่อที่จะวิจัยกัญชาในประเทศไทยแล้วบางรายคุณอนุทินก็หยิบยกตัวอย่างมาว่าเขาได้คุยกับทางอธิการบดีของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่บอกว่าทางมหาลัยเองเนี่ยก็ได้ไปร่วมลงทุนกับต่างชาติกว่า เก้าร้อย ล้าน ถ้ามีการดึงกัญชากลับมาเป็นยาเสพติดเขาก็จะฟ้องรัฐบาลจะฟ้องกรรมการปปสคุณอนุทินบอกว่าใครพร้อมผมไม่ฟ้องไม่พร้อมจะถูกฟ้องนะดิฉันคุยกับผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์สมิทธศรีสนนะคะซึ่งก็มีจุดยืนในการต่อต้านเสรีกัญชามาโดยตลอดค่ะก็ยืนยันนะว่าอยากจะให้กัญชาเนี่ยกลับไปเป็นยาเสพติดเหมือนเดิมค่ะมองว่าถึงแม้จะเป็นยาเสพติดเอกชนเองก็ยังสามารถที่จะลงทุนศึกษาวิจัยกัญชากันต่อไปได้ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าการถอยกลับในครั้งนี้เนี่ยทางกระทรวงสาธารณสุขเขาจะออกเป็นประกาศที่ถอยไปเหมือนกับตอนที่เปิดให้ใช้กัญชาทางการแพทย์ได้อยู่แล้วค่ะ
อนุญาตให้เอกชนลงทุนได้อยู่นะครับผมว่ามันไม่ใช่เหตุผลอะไรอย่างนั้น
อืม อืม
ครับ คือคือถ้าบอกว่าจะอ้างเพื่อศึกษาคือการเป็นยาเสพติดมันก็เอาไปศึกษาได้ครับมันสามารถอนุญาตให้เอาไปศึกษาได้ครับให้เอาไปวิจัยได้
ค่ะ อืม
คือคือมันดูแปลกดีว่าจะอ้างเพื่อเอกชนคือเอกชนที่จะมาทำอะไรก็อยากศึกษาวิจัยได้คือ คือที่มันใช้ทำไม่ได้ถ้ามันเป็นยาเสพติดคือใช้เพื่อสันทนาการครับ
อืม ๆ
ครับการเป็นยาเสพติดก็ศึกษาวิจัยได้เอาผมตอนตัวยกตัวอย่างง่ายๆครับฝิ่นมอร์ฟีนเฮโรอีนมีการศึกษาวิจัยไหมมีครับก็ต้องได้รับการอนุญาตก่อน
อา ค่ะ อืม
เพราะนั้นภาคเอกชนที่จะมาทำก็คือเขาเจตนาเพื่อสันทนาการครับเขาไม่ได้เจตนาเพื่อศึกษาวิจัยแบบชัดเจนอย่างนี้คือถ้าจะเอามาศึกษาวิจัยมันสามารถขออนุญาตได้
อืม ค่ะ
ฝิ่นกัญชาไอ้ฝิ่นเฮโรอีนพวกนี้มันถ้าเพื่อศึกษาวิจัยขออนุญาตทำได้ทั่วอะไรอย่างนี้แล้ว
มอร์ฟีนค่ะ ค่ะ
เพราะนั้นกัญชาถ้าเป็นยาเสพติดก็ยังขออนุญาตเพื่อศึกษาวิจัยได้ครับ
อืม
แต่ผลกระทบณขณะนี้ค่ะอาจารย์หมอก็ยืนยันบอกว่ามันมันชัดเจนมากขึ้นทุกทีนะมีคนเข้าถึงกัญชาได้มากขึ้นมีคนเป็นโรคทางจิตเวชจากการใช้กัญชาเพิ่มมากขึ้นด้วยเช่นเดียวกันแล้วที่สำคัญคือกว่าที่จะมีพรบออกมามันก็ต้องรออีกนานค่ะแต่ส่วนหนึ่งก็ยอมรับเหมือนกันนะคะว่าถ้าถ้าเกิดมีกฎหมายมีพรบกัญชาโดยตรงออกมาเนี่ยก็คงจะควบคุมได้ดีกว่าแต่เท่าที่เห็นพรบที่กำลังพิจารณากันอยู่ณขณะนี้มันไม่มีฉบับไหนเลยค่ะที่จะควบคุมได้ดีพอที่จะไม่สามารถทำให้ใช้ในขั้นที่เชิงสันทนาการได้เลยค่ะ
พรบก็คุมได้ดีกว่าแต่ต้องเป็นพรบที่ดีด้วยนะครับซึ่งพรบที่
ค่ะ
อยู่ในระหว่าง ศาลที่จะไออยู่ในระหว่างรัฐสภาพิจารณาอยู่เนี่ยมันไม่มีอันไหนดีพอเลยครับคือถ้าถ้าต้องการนะครับให้ไม่สันทนาการนะครับพรบที่ออกมามันไม่มีมันป้องกันการสันทนาการแทบไม่ได้ครับ
ค่ะ อือฮึ
มันต้องให้ละเอียดกว่านี้ครับมันต้องมีการควบคุมมากกว่านี้ครับ
ค่ะ
เพราะว่าอย่างพรบสามัญแรกที่อยู่เนี่ยมันใช้ไม่ได้อยู่แล้วเพราะมันไม่ได้ป้องกันสถานการณ์แต่พรบอันสุดท้ายที่ รัฐมนตรีชลน่านเคยเคยยื่นไปอันนั้นเขียนไว้ชัดเจนห้ามใช้สถานการณ์แต่มัน
อืม
จำกัดความยากเพราะมันขึ้นอยู่กับคนตีความว่าผม ผมสูบบอกว่าผมรักษาโรคจริงๆสถานการณ์มันก็ตอบยาก
อืม อืม
มันมันต้องควบคุมเยอะกว่านี้ครับแต่ละพรบแต่แต่ถ้าถ้าจะเอาเพื่อสถานการณ์นะครับสมมุติว่าเปลี่ยนใจแล้วว่าจะเอาเพื่อสถานการณ์ ครับก็ต้องให้พรบได้ระดับประเทศที่เขาปล่อยเสรีซึ่งพรบสามัญเก่า ก็ไม่ถึงระดับประเทศที่ปล่อยเสรีครับผมยกตัวอย่างเอาง่ายๆครับก็พรบพืชกระท่อมล่าสุด
ค่ะ
คือเขาก็พยายามกันสถานการณ์นะครับ
ค่ะ
แล้วมันกันได้ไหมครับ
อืม
ถ้าคนสังเกต มันก็กันไม่ได้คือในพรบก็เขียนพยายามให้กันสถานการณ์ไม่ให้เอาไปต้มกินให้ให้กินเป็นเพื่อเพื่อรักษาเพื่อเพื่อส่วนตัวแต่สุดท้ายทุกคนก็เอามาเพื่อสถานการณ์เพราะฉะนั้นพรบถ้าเขียนไม่ดีสุดท้ายมันก็มาสถานการณ์ดี
อืม
แต่ว่าขั้นตอนณขณะนี้ในการที่จะนำกัญชากลับเข้าบัญชียาเสพติดนะคะมันยังไม่จบนะคะยังรอการพิจารณาจากปปส.อยู่ตัวรัฐมนตรีเองก็ยังไม่ได้ดึงกลับมาก็เหมือนกับที่คุณสมศักดิ์ได้ให้สัมภาษณ์ยืนยันเอาไว้เมื่อวานนี้ค่ะ
ซึ่งตอนนี้เราก็ดำเนินการอยู่ ในส่วนของ ผม กระทรวงสาธารณสุขได้ก็เดินอยู่ในส่วน ของการประกาศให้เป็นยาเสพติดประเภทห้า ก็ส่งไปยังที่ปปส ก็สุดแท้แต่นะครับการพิจารณาของปปส จะเข้าเมื่อไหร่หรือจะมีความเห็นอย่างไรเราก็ต้องยอมรับฟังเพราะว่าถ้าปปสไม่ผ่านไม่เห็นด้วยมันก็ประกาศไม่ได้อยู่ดีนะครับ
แต่แนวโน้มก็ดูไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่นักนะคะเพราะว่าท่าทีของรองนายกพีรพันธ์ซึ่งนายกรัฐมนตรีเนี่ยมอบหมายให้เป็นประธานคณะกรรมการปปส.ก็ดูจะติดอกติดใจกับการขอนำกลับเข้าเป็นบัญชียาเสพติดอยู่แหละแต่ทางกลุ่มต่อต้านกัญชาเขาก็จับตามองเช่นเดียวกันนะคะยืนยันบอกว่าพร้อมที่จะฟ้องศาลปกครองแล้วก็จะมีหลักฐานที่ชัดเจนมาเลยเหมือนกันว่าการประกาศถอนกัญชาออกจากยาเสพติดเมื่อสองปีก่อนเนี่ยมันไม่ถูกต้องด้วยค่ะ